พี่น้อง ไม่สามารถทนตาหลับได้
ไปทำอะไรมาปะเนี่ยพระเหลืองร้อนหรือยังไง
เป็นอะไรเนน
บอกผมเดี๋ยวผมจะได้ไปหาหยูกหายามาให้เนนไปอะไร
กูร้อนจังเลยอ่ะ
ร้อน ฝนตกอย่างนี้ยังร้อนอยู่แล้วเนี่ย
ร้อนมากเลย
ผมเนี่ยเปียกยันกางเกงในเลยนะ
ไอ้จ้า
อะไรเนน
กูอยากสึกอ่ะ
เอาจะสึกได้ยังไงเราบวชยังไม่ถึงอาทิตย์เลยแล้วพี่ชายก็ยังตามหาไม่เจอแล้วสึกแล้วจะไปรู้ไงว่าพี่ชายอยู่ที่ไหน
เนนไม่ได้นะ
สึกก่อนแล้วค่อยตามหา มึงเชื่อกูดิมึงไปตามหลวงพี่มาดิ
ฮะ
ไปตามหลวงพี่มาบอกกูไม่สบาย
จะสึกไง
เออเร็วๆเข้าบอก
เดี๋ยวผมสึกให้ไหม
ไม่เอา
คนแถวบ้านนะสึกบ้าไปหลายคนแล้ว เอาไหม
ไม่เอา
ฮะ
ไม่ต้อง
เอาไง
ไปตามหลวงพี่มาร้อน
เกิดพระเหลืองร้อนเสียแล้วไม่สามารถจะทน
หลวงพี่ หลวงพี่
โอ๊
อยู่ได้
ย
น้องมิตรมิตรชัยอีกหนึ่งชุดรับใช้ท่าน
หลวงพี่
หลวงพี่
เนนไปอะไรไม่รู้นะโอ้โหร้อนรนใหญ่เลย
โอ๊ ย
เป็นยังไงกันล่ะ
โอ๊ ย
เป็นอะไรล่ะถึงมาท่าเนี้ยฮะ
โอ๊
สงสัยจะเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายไตพิการอาหารไม่ย่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะเวลา
ย
ลืมใช่ไหม
ลืม
เนน
หลวงพี่
ไปกินอะไรมาหรือเปล่าผิดสำแดงขนาดเนี้ยฮะ
ผมไม่สบาย
เป็นอะไร
ผมไม่สบายอ่ะ
เป็นตรงไหนล่ะ
ดูดิเนี่ยตัวเย็นป่ะ
ตัวเย็นก็ตายอะสิเนน
ก็ตัวเย็นก็พี่หลวงพี่ไม่เห็นว่าจะร้อนเลย
ใช่ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมปวดหัว เวลาที่ผมปวดหัวมากๆแล้วตัวผมเย็นยังกระหยวก เวลากินอะไรเข้าไปมันก็คอยจะอ้วก
อุ้ย
เวลาผมถ่ายเท่าจอมปลวก
โอ้โห
อย่างนี้ต้องโดนฉมวกแล้ว
เนน
หลวงพี่
เป็นขนาดนี้เลยเหรอนึกไปทำท่าไหนกันมาเนี่ยฮะแอบไปเที่ยวที่ไหนมั่งหรือเปล่าไปตามหมอมาสิไปตามหมอมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
เร็วๆฮะ
หลวงพี่ครับ
มีเหรอ
เอาอย่างนี้นะ
มีหมอส่วนตัวเจ้าค่ะ
มีหมอส่วนตัวในกุฏิเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่
อยู่ข้าง
ไม่ใช่
สงสัยจะไม่รอดแล้วหัวใจไม่เต้น
รุ่น แม่ เดี๋ยว
อย่างนี้ต้องฉีดยา
ฉีดให้ดีนะแกฉีดให้ดีนะ
กูกลัวเข็ม
โหถึงขนาดต้องฉีดยาเลยเหรอนี่เนนเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอหมอ
ผมตายแน่ๆเลยครั
ถึงขนาดยาเลยเหรอ
บ
ฮะ
หลวงพี่ผมตาย
ยาแกไกลมากเลยนะ
วันนี้พลาดเป้าได้
เนน
หลวงพี่ครับ
หลวงพี่เป็นห่วงซะแล้วเอาจริงๆเป็นอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ผมไม่สบายจริงๆนะผมอยากสึกจังเลยอ่ะ
เอางี้
อยากสึก
ครับ
ไม่สบายอยากสึกมันเกี่ยวอะไรเน้น
หลวงพี่ครับเวลาที่ผมอยู่กลางค่ำกลางคืนน่ะบางทีผมต้องกินยาแล้วบางทีก็ต้องกินข้าวอ่ะ กินข้าวแล้วก็กินยา ถ้าเกิดว่าผมไม่สึกอ่ะผมกินข้าวกลางคืนได้ปะล่ะ
เออ
ผมก็กินไม่ได้หลวงพี่
สึกก่อนสึกก่อน
โอ
แล้วพาไปไว้ชั้น14นน
้
เอาไปทำไม
ไปรักษา
กลับมาก่อน มึงอย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นมึงกลับมาของเราก่อน
อะไร
มึงกลับมาก่อน
ฮะ
มึงจะไปมึงไปคนเดียวเลยกูยังไม่ไปด้วย
มันเลยไปปิ่นเกล้าแล้วอย่าย้อนไปเลย สึกก่อน
เนน
คร
เดี๋ยวยังัไงค่อยบวชใหม่
บ
พวกเราเนี่ยยังทำหน้าที่ไม่สำเร็จ แต่รับปากกับหลวงพี่ว่าถ้าสึกให้แล้วจะไม่ไปเกเรที่ไหน อย่างน้อยขึ้นชื่อว่าวัดจอมทองแล้วให้เกียรติวัดให้เกียรติพระเหลืองรูปอื่นด้วย
ครับหลวงพี่ขอบคุณมากครับสึกนะ
เดี๋ยวหายแล้วเหรอ
โอ้
โอ้
โอ้ ย
โอ้
ปวดไปหมดเลยอ่ะโอ้
โอ้ ทักไม่ได้
ย
มาขึ้นมาตรงนี้
เลย
โอ้ย
ตั้งจิตให้ดีสัญญากับหลวงพี่แล้วนะ
ครับ
ท่องตามแล้วกัน ชาตินี้
ฉากนี้
จะไม่มีลูกแล้ว
เดี๋ยวที่ไหนลูกมันต้องตั้งนะโมสามจบก่อน
อะไรของมันวะ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพี่
แล้ววันนี้ลิเกโคตรมันเลยทำไม
สนุกสนุกเหรอ
เปล่า
ทำไม
มีแตะโคตรมันทั้งนั้น โคตรเราไม่มีเลยไอ้บังวันเนี้ย
อ่ะท่องนะโมสามจบท่องเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบ
เออ อะไร
ทำไมเร็วอย่างนั้นล่ะ
เอาไว
นะโมตัดครับ
ไวดีไวดีตัดไง
พุทธังปัญจคามิ
พุทธังปัจจขามิ
ธัมมังปัญจคามิ
ธัมมังปัจจขามิ
สังฆังปัญจคามิ
สังฆังปัจจขามิ สาธุสาธุ
สา ธุ
เพื่อเณรผู้น้อง ถ้าเหลืองร้อนอยู่ไม่ได้ เณรพี่จำเป็นต้องสึก
ไอโย ไอโย เฮ้
เอาหายแล้วบวชต่อ
ด้วยความน่ารักของพลังบท
โอ้ โหอ่อนละทวยจ้ะโอ้
โอ้
อย่าไปไหนนะดูแลกันให้ดีตอนนี้สึกแล้วเฝ้ากุฏิให้ดีอย่ามีเรื่องนะถ้ามีเรื่องหลวงพี่จับตีด้วย
จะไปไหนได้ล่ะ
แล้วไปจะไปศึกใครสุ่มสี่สุ่มห้าเขานา เข้าใจเป้าเขายิ่งศึกกันหลุยหลุยอยู่
ลานะครับหลวงพี่
เอ้า
นี่ไงกูทำถูกป่ะล่ะ
หาย ถูกสิผมรู้นะอาการอย่างนี้
ทำไม
รักแรกพบ
ใช่เปล่า
มึงจะพูดทำไม
ฮะ
หลวงพี่นะเขาไม่รู้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะมึงค่อยๆไปเดี๋ยวกูจะไปไหว้ขอน้องร้องแก้วเฮ้ยกูทำใจ
จะไปดีเหรอ
ดีสิมึงเชื่อกูดิเพราะว่ากูรู้แล้วว่าทางบ้านเขาอยู่ที่นั่นแต่ว่ากูไปเจอไง
จะหนีผู้เป็นพี่
โอ้โห โถผมบอกแล้วให้ผมพยุงจะเข้าห้องน้ำเอา โอ้ตายไปแล้ว
ยังไม่สบายอยู่เหรอเนี่ย
ผมไปไม่รอดแล้วตายไปแล้ว
หลวงพี่ลืมของเดี๋ยวถ้าเจอย่ามหลวงพี่เก็บไว้ให้ด้วยนะแล้วอย่าไปไหนล่ะ
อ้าวแม่ แล้วนางรำเขารำตั้งแต่คืนแรกจะไปนอนจะได้ ใครก็ปูที่นอนให้กัน โอ้โหดีนะแต่ท่านหัวไวนะเนี่ยเห็นไหม ไปยัง
เอาย่ามมาให้กูหน่อย
ยัง เจ้ายังไหนเนี่ย ยังนุ่น
และเมื่อถึงเวลาได้โอกาส
ลุกจาก ระเบียงเที่ยวเมียงมอง
ไปพรุ่งนี้ก็ได้เนน
ตรึกตรองหาทาง จะไปหา
มันมืดแล้วนะวันนี้
เห็นหลวงพี่หลับไหล นี่ไสยา แล้วหยิบยามค้นหา เครื่องรางพลัน หยิบผ้า พระเจียด ขึ้นโพกหวง ตะกรุดโทนขาดตวง กระชับมัน หยิบมะนาวข้าวสาร
เอาไปทำไม
สิ่งสำคัญ มีดหมอ ลงยัน ป้องกันกาย ไก่ขันกระชันเสียง สำเนียงแจ้ว เดือนแพลวดาวพลาง กระจ่างชาย พลายบัว ยิ้มย่อง ให้อ่องใจ เข้าในป่าใหญ่
ไปไหน
มีพันนาน
มืดแล้วนะ